ช่องมันช่องอย่าง
สวัสดีครับ สวัสดี FC กันยามเย็นครับผม นี่ครับไม่รู้สาวนักเรียนตรงไหนมาถ่ายคลิปนะ
เจภูมินี่ขับแต่รถราคาแพงๆเนาะ
ในรอบ10 ปีครับเพิ่งจะเห็นน้องมิ่งมาถ่ายคลิป
รอบ10 ปีอะไร
บ้านมันน่ะ60 ล้าน
เอา
ตอนนั้นยังมาเลย
พี่น้องหลายคนนี่ ที่มันหน่อยมันสั่งเป็น
ฮะ
ตอนนั้นยังมาเลย
ตึกขึ้นไปเลยเฮ็ดบ้านขึ้นไป
อีในรอบ10 ปีเนาะเพิ่งจะเห็นหน้านี่เนาะ
แบ่งกันเป็นชั้นเป็นชั้น บ้านนั่นเถอะ
10 ปี
ช่วงนี้เขาก็กำลังระวุ่นระเวะกระโทนหนึ่งครับ
แล้วมันระเบีย
มีผู้บ่าวอยู่โทนหนึ่งนะ
ไม่ใช่ค่ะกว่าเขา
ใช่ไหม
จิบมันไฮโซก็อย่าง
จะมาเลยคะ
ฮะ
กว่าเขาจะมาที่นี่เลยค่ะ
ผัวเขาจะมา
กลัวเขาสิมา เฮ็ดงานอยู่นี่นะคะ
อ๋อนึกว่าไปติดผู้บ่าวอยู่โทหนึ่ง
ก็เลย บ่มีค่ะบ่มีค่ะบ่มีค่ะ จะเล่นแค่นี้
ไม่แม่นจิงจก
<laughs>
อันนี้จะบอกนะเลิกโรงเรียนน้ำมาเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ
ที่จริง้ว่าจะออกจากโรงเรียนปุ๊บมาเลยแต่ว่าไปบ้านก่อน
เอาโมเมนต์มาถ่ายที่เทดินบอก ไปเลยนี่
<laughs>
เอ้า
ก็
ก็บอกมาเลยเนาะ
มาถ่ายคลิป
เออ
ค่ะ
เออ
ไม่มีเลยไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะ
เออ เออถ้ามีเลยต้องไปเลยเด้
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็จะตัดเที่ยวแล้วครับ5 โมงแล้ว ด้วยแซกผมเซอร์ พี่มิมก็ไปไหนมาไม่รู้เอาเพิ่งจะเห็นหน้าครับทั้งวันครับ เพิ่งจะมาช่วยโบกรถ <laughs> แก้ว
ไม่ไม่
<laughs> เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูทุกคน ผมแบบอยู่ว่างๆไม่ได้นะ นี่น่า จะตัดแล้วหรือเปล่า ดินอย่างนี้ดีเด่นไม่ติดกระบะ โอ้เจมี่สวัสดีครับสวัสดีครับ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  โอ้รถแรงแท้ ทุกคนอยาก เห็นอะไรไหม <laughs> มาแล้วพี่เหนียว โอ้ เราจะแกล้งใครดีนะเราแบบอยู่เฉยไม่เป็นนะ อยู่นิ่งๆไม่เป็นครับ
ไปแล้ว
<laughs> นี่นะข้อหาเพิ่งจะเห็นหน้านะพี่น้อง โอเคดูนะพี่มันจะอยู่ไหน ฮะ นี่ดิต้นนั่นดิ
ฮะ
ต้นนั่นดิ อันไหนครับอันนี้เหรอ
อันนี้
<laughs> ตัดรถแล้วบ่พี่มิม
ตัดแล้วครับอีกเที่ยวหนึ่ง
เหลือใครเหลือ
ไอ้นี่สวนนี่ฉีกเข้าวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ตุงเอามาให้มันเช้านี่ครับ
ไม่ได้ฉีกก่อนแล้วใช่ไหมเพิ่งฉีกวันนี้
ใช่ ใช่ครับเล่มใหม่
เล่มใหม่ตั้งแต่เที่ยวแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
00ไม่ได้ฉีกเนาะ
ครับแต่ตุงสีกออกไปแล้ว00
ก็มาอีกเที่ยวหนึ่งก็56เที่ยว
56อู้ถ้ามา4 คันนี่เกือบถึง100เลยเนาะ ทำไมถ้าพี่เดมาถึงนู่นเลยเนี่ยเซ็ตดิ
เสร็จอยู่มา4 คัน
ถ้ารถมา4 คัน ขนาด3 คันยังขนาดนี้เนาะ
ตอนแรกนึกว่าจะไปวันเดียวจบเลยไม่จบอบรมวันหนึ่งวันนี้สอบ
แล้วสอบขับท่าวันไหนวันนี้ด้วย
วันนี้สอบวันนี้
อ๋อ ผ่านไม่ผ่านก็
หรือเปล่าไม่รู้
ฮะ
น่าจะสอบ
เมื่อวานนี้
ข้อเขียนวันนี้พรุ่งนี้ สอบขับหรือเปล่า
เห็นพี่เดเขาบอกว่า16 17ดิ
ทำใหม่นี่ ครับ
เห็นพี่เดบอกว่า2 วันนะ
2 วันใช่ไหม
ใช่
อ๋อวันนี้อีกวันหนึ่งงั้นนะ
เออ
วันนี้น่าจะสอบข้อเขียนด้วยแล้วก็สอบขับด้วยเลย
เห็นพี่เดบอกเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ที่ไปอ่ะไปอบรมครึ่งวันแล้วก็สอบท่า หรือว่าสอบสายวัดตาอะไรนี่แหละ
วัดตาวัดสายตาใช่ไหม
วันนี้อาจจะไปแบบ
ขับรถ
ขับรถก็ได้
เมื่อวันก่อนอาจจะวัดสายตาประกอบแว่น
<laughs> วัดสายตาประกอบเลย
เอ๊ะรถไปจอดไหนนี่
ก็จอดนี่แหละพรุ่งนี้ได้มาทีเนี่ย
โอเค
เนาะ เราก็ได้มันต้องไปขับไปบ่อ ไม่เป็นไร ตอนเช้ามาปุ๊บผมก็เอารถกระบะไปทิ้งไว้บ่อแล้วก็มาก็รถหกล้อ มันก็ได้มันต้องเสียเวลาไปนู่น ครับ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  โอ้วันนี้ก็เพิ่งเห็นพี่มิมนะครับไปไหนมาไม่รู้ทั้งวันครับ
ว่าแต่วิ่งว่อนเลยครับ
วิ่งว่อน
เพราะว่ามันจะจบตรงนี้แล้วต้องหางาน
<laughs>
เพราะว่าไม่ให้ได้ชะงักครับ
รถก็จอดไม่ได้
จอดไม่ได้
ถ้าจอดนี่จบเลยเนาะ
ครับต้องวางหมากไว้เสร็จตรงนี้พรุ่งนี้ต้องไปไหนไปไหนต้องวางหมากวางไว้
เขาบอกว่าพายุ
รอเสร็จปุ๊บไปวางไม่ได้
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ ตรงนี้เขาจะเอากี่รถเอา100รถไปเทไว้ก่อนสัก20เที่ยว ไปเทตรงไหน เดี๋ยวน้ำเก็บอีกก่อนนี่โอ้โหแน่นอนนี่ดีว่ะ ทีนี้ รถ
เขาบอกว่าพายุจะเข้าดิ
นะครับ
เขาบอกว่าพายุจะเข้าดิ
นั่นแหละ
นี่แหละ
พรุ่งนี้มะรืนนี่แหละว่า
อย่าพึ่งเขา
นี่ลมเย็นมาแล้ว
ไม่มีปัญหาหรอก
ได้เห็นพี่วุฒิถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ตรงไหนนะฝนตก อะไรสังขะเปล่า ฝนตกระหน่ำ
ทำยังไงได้ฝนฟ้าอากาศเราห้ามมันไม่ได้หรอก
เนาะ เขาว่าเทวดากับพระอินทร์เขากำลังทะเลาะกัน
มาถึงมาหน้านี้ไม่น่ากลัวหรอกมันแห้ง
ขนาดวันนั้นเรายังวิ่งได้เลยเนาะ
เลยเมษาไปถ้ามานั่นแหละจบข่าว
เริ่มแล้วไม่ได้แล้ว
อันนั้นเริ่มจอดแล้วนะเริ่มแล้วงอแงงอแงแล้ว
ที่ก่อนนี้เราจอดเดือนไหนเว้ย
ไม่ได้จอดหรอก
ปีที่แล้วไม่ได้จอดเลยเนาะ
ไม่ครับไม่มีจอด ทำอย่างเดียว
มีงานตลอดปีครับ
ที่เขาทำในงานผมแบบเนี้ย ผมเบิดเลยยังไง
นี่แหละ ผมจะเล่าให้ฟังที่ตะตุงบอกให้ผมไปทางนู้นใช่ไหม นี่ผมเข้ามานี่แหละ มึงบอกมึงเข้ามาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมึงจะเจอทุ่งนาเข้าไปปุ๊บเจอทุ่งนาบ้านหลังแรกเหมือนกัน
พอๆกัน แต่ผมอย่างเงี้ย ก็ได้ราคา
งานอยู่ประกอบ
ครับ
ไม่ต้องเขา น้อง
นี่ครับแซมยิมก็
อ๋อก็เขาอยากเรื่องมากเลยเนาะคนเขา
มายามเย็นตัดรถแล้วครับ
อยากผม
เลิกแล้วโอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เขาคนบอกมาเท่าไหร่เขากับเท่านั้นนะแต่ว่า